สวัสดีครับพบกับนัท สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้เป็นคิวของสุดยอดรถ เอส ยู วี สมรรถนะยอดเยี่ยมจากค่าย มาสด้า โดดเด่นทั้งดีไซน์ที่เท่โฉบเฉี่ยวช่วงล่างแข็งแรงนุ่มนวลยึดเกาะถนนสมรรถนะเครื่องแรงนะครับออปชั่นล้นๆแบบนี้วันนี้ได้ตัวท็อปสุดเลยครับขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบแปด Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า เบนซินตัวท็อป สองจุดศูนย์ SP ไม่ ห้าหมื่น Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ฮะสุดยอดรถ เอส ยู วี เท่ๆจากค่าย Mazda ครับวันนี้เราได้ตัวท็อปสุดเลยแล้วเป็นโมเดลใหม่ด้วยนะกระจังหน้าใหม่บอดี้ใหม่เลยตัวนี้เลย สองพันสิบแปด Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า เบนซินตัวท็อป สองจุดศูนย์ SP ไม่ ห้าหมื่น รุ่นนี้ออกห้างป้ายแดงนี่ หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่น บาทเลยนะฮะนี่ยังไม่รวมสีขาวมุกอีกหมื่นกว่าบาทวันนี้ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ ห้าหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาโฉมนี้นะฮะโมเดลผลิตเนี่ยอาจจะปลายปี สองพันสิบเจ็ด ก็จริงนะแต่ว่าเขาออกรถนี้ก็ธันวาแทบจะเกือบปีใหม่แล้ว สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียนต้นปี สองพันสิบแปด แต่ด้วยโมเดลด้วยโฉมส่วนใหญ่รุ่นนี้ก็จะเป็นปี สองพันสิบแปด กันเป็นส่วนใหญ่นะครับสีสันและผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้มาวันนี้เพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้าจะสวยขนาดไหนมาดูพร้อมกันเลยครับมากระจังหน้าใหญ่เลยโอ้โหโลโก้ตัวท็อปนะเราจะได้โลโก้อะคริลิกแบบนี้เท่ๆใหญ่เต็มฝ่ามือเลยนะด้านในเป็นลายกริดสีดำเงาเท่ๆนะครับใหญ่สวยเลยนะครับล้อมกรอบด้วยคิ้วโครเมียมเท่ๆเลยไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime แอล อี ดี เซนเซอร์มีมาให้รอบคันไฟตัดหมอกน่ารักน่ารักมีให้ด้วยนะครับไฟสองฝั่งโคมไฟสวยใสปิ๊งปิ๊งเพราะว่าไมล์แค่ ห้าหมื่น โลเซนเซอร์ไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อยล้างขึ้นมาแล้วนี่คือสีสันผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้มาเลยต้องบอกเลยว่าสีค่อนข้างเดิมค่อนข้างสวยค่อนข้างใสได้ขาวมุกด้วยออกแดดเงางามเปล่งปลั่งเป็นประกายเคาะไปยังบางยังใสนะครับโดยภาพรวมเนี่ยถือว่าสวยใสบางและเดิมมีสะเก็ดหินนิดเดียวตรงนี้ กากกระจังหน้ามีรอยขีดข่วนนิดเดียวแต่ด้วยที่ความเราเสียดายผิวของเขามากๆสองชิ้นนี้ขออนุญาตขายตามสภาพเพราะดูในภาพรวมแล้วมันสวยลงตัวอยู่แล้วถ้าทำขึ้นมาสีเพี้ยนแน่นอนนะขออนุญาตไปตามสภาพกันชนก็เช่นเดียวกันนะภาพรวมเนี่ยสวยมาก นะมีถลอกเบาๆนิดเดียวดูแล้วไม่น่าเกลียดครับไม่น่าไปลื้อไม่น่าไปพ่นไม่น่าไปยุ่งอะไรสีเขาสวยเขาเดิมเขาบางอยู่แล้วขออนุญาตไปตามสภาพเลยภาพรวมแถบขวาสีสันเจ้าของเดิมให้มาสวยเนียนใสเป็นเนื้อเดียวกันตลอดทั้งแถบนะครับเคาะไปอย่างบางใสใช้ได้นะฮะอ่ะขนมงขนแมวมีไหมมีบ้างเบาๆแต่ดูแล้วไม่น่าเกลียดไม่ต้องไปยุ่งอะไรปล่อยผ่านตามธรรมชาติไปเลยมือจับมี Smart Entry ให้ด้วยนะครับมีฟิล์มจากเจ้าของเดิมให้มาเรียบร้อยชายล่างเป็นพลาสติกสีดำยังสวยกระจกข้างก็สีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวสเก็ตที่มีบ้างเบาๆแต่ดูแล้วเล็กน้อยมาก หลังคาดูแล้วเรียบร้อยเคาะไปยังบางใสใช้ได้เสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับ ตัวท็อปเบนซิน SP ได้แม็กลายนี้เลยพร้อมดิสเบรกสี่ล้อครับแม็กหน้าเงาร่องสีเทาเข้มยังสวยสมบูรณ์สภาพดีมากไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเลยยางมิชลินเบอร์ สอง สอง ห้า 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 อาร์ สิบเก้า โอ้โหแม็กมาแบบขอบใหญ่มาก สิบเก้า ยางก็ถือว่ายังค่อนข้างใหม่นะครับปี สองพันยี่สิบสอง ดอกยังเหลือเยอะมากๆนะครับดอกลึกดอกเต็มดอกสวยดอกคมใช้กันได้อีกยาวสี่ปีได้แน่นอนซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม ล้อหลังก็ดิสเบรกเช่นเดียวกันนะครับแม็กที่ด้านหลังก็สวยสมบูรณ์เช่นกันไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรเลยยางมิชลินนะฮะปี สองพันยี่สิบสอง ดอกลึกดอกเต็มดอกสวยดอกคมใช้กันได้อีกยาวๆซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมโครงสร้างกันต่อเปิดมาแล้วสะโพกหลังขวาครับเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ ซอกในประตูครับสวยแห้งเดิมใสไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไรเสากลางขวาครับเม็ดอาร์คลูกยางดึงออกมาแล้วเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกในประตูครับน็อตเดิมทุกตัวฮะไม่มีถอดไม่มีขยับตัวเลขตัวอักษรคมๆเลยน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดสติ๊กเกอร์เรียบเนียนสวยงามทุกแผ่นแผ่นเบรุ่นนี้จะอยู่ขวาเลยนะครับเรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเก่าอะไรผลิตและประกอบประเทศไทยเลขตัวถัง พี พี หนึ่ง เค เอฟ เอ ลงท้ายด้วย เอ็ม ศูนย์ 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 หนึ่ง หก หนึ่ง เสาหน้าขวาเม็ดอาร์คสวยงาม เม็ดอาร์คอยู่คร บ ซอกในสวยแห้งเดิมสนิทนะครับไม่มีข้อไม่มีพ่นน็อตแก้มเดิมหมดไม่มีถอดไม่มีขยับอ่ะมาต่อด้านหลังกันเลยนะฮะคันนี้ก็มาในสไตล์ฮัชแบ็กห้าประตูเท่ๆนะครับ ดีไซน์สวยมากกระจกเดิมของ Mazda มีไฟเบรกมีฟิล์มมีไล่ฝ้าให้เรียบร้อยไฟท้ายสวยมากครับซ้ายกลมๆสวยเลยฝาโปร่งท้ายสีสันเรียบร้อยดูแล้วไม่ต้องทำอะไร ไฟท้ายฝั่งขวาโอเคเรียบร้อยกันชนดูแล้วก็เรียบร้อยสวยงามใช้ได้มีเซ็นเซอร์หลังให้สี่จุดท่อไอเสียคู่ด้วยนะ กันชนโอเคสวยเลยครับสีสันเจ้าของเดิมให้มาเรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรรุ่นนี้เราจะได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับนี่เปิดมาแล้ว ด้านหลังสติกเกอร์ครบฮะไม่มีงัดแงะเม็ดอาร์คสวยงามตะเข็บแห้งสนิทฝาท้ายน็อตเดิมทุกตัวไม่เคยถอดแต้มสีหัวน็อตยังอยู่ครบถ้วนเลยน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีกระชอกแม้แต่ตัวเดียวนะ marking แต้มสีจุดต่างๆอยู่ครบเม็ดอาร์คสวยงามสติกเกอร์อยู่ครบเรียบเนียน ฝาท้ายแนวซิลิโคนเดิมหมดทุกอย่างนะฮะเดิมตรงเป๊ะไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรนะครับพรมพื้นด้านล่างยังสวยมากๆนะครับเนียนเลยนะฮะอ่ะเปิดมามี power outlet ให้ด้วยนะด้านหลังนี่นะครับ เปิดมาแล้วตัวท็อปจะได้ซับวูฟเฟอร์ของ Bose นี่สายบันเทิงมันแน่นอนเบสดังตุบตุบตุบนะฮะมีล้อไหลให้เป็นล้อกระทะนะโหวงใหญ่มากนะฮะอ่ะด้านหลังกันก่อนแนวซิลิโคนแห้งสนิทสวยงามไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะครับ โครงสร้างด้านหลังเดิมหมดครับไม่มีสนงสนิมไม่มีน้ำท่วมไม่มีติดแก๊สนะฮะอุปกรณ์ถอดล้อต่างๆมีให้ครบครันนี่สวยเดิมโรงงานเลยภาพรวมแถบซ้ายกันต่อครับเจ้าของเดิมจัดว่าดูแลรถดีมากๆกับไมล์แค่ ห้าหมื่น สีสันแถบนี้ก็สวยเนียนใสเป็นเนื้อเดียวกันตลอดทั้งแถบเคาะไปยังบางมากๆนะ พลาสตรงพลาสติกสีดำลายสวยเลยกระจกข้างมีไฟเลี้ยวด้วยมือจับ Smart Entry ซ้ายขวาเลยฟิล์มมีให้รอบคันล้อก็ดิสเบรกสี่ล้อแม็กโอ้โหถือว่าขับฝีมือนะครับวงที่สามแล้วก็ยังหารอยไม่เจอเลยอย่างมิชลิน Pilot Sport สี่ เอส ยู วี ปี สองพันยี่สิบสอง ดอกลึกดอกเต็มดอกสวยดอกคมใช้ได้อีกหลายปีแน่นอนซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมล้อสุดท้ายไม่มีรอยเลยโอ้โหขับฝีมือครับไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรเลยสวยมากๆยางมิชลินปี สองพันยี่สิบสอง ดอกลึกดอกสวยดอกเต็มนะครับใช้กันได้อีกยาวซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมสะโพกหลังซ้ายกันต่อครับเปิดมาแล้วเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบเสากลางซ้ายฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกในประตูฮะน็อตเดิมไม่มีขยับน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีถอดนะฮะ เสาหน้าซ้ายเม็ดอาร์คสวยงามด้านล่างเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกในแห้งสนิทครับแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับฮะ ภาษีต่อแล้วหมดกุมภาปีหน้าใช้ได้ยาวๆ กระจกเดิมของ Mazda พร้อมฟิล์มลามิน่าเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันเลยไปตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินตัว Top นะครับ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้า เติมได้ถึง อี แปดสิบห้า ด้วย อัตราสิ้นเปลืองประมาณ สิบสาม โลลิตรนะฮะ มาพร้อมกับเกียร์ auto หก speed เลย คันนี้ไมล์แท้ ห้าหมื่น โล เครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สนะครับ ซอกในฝั่งขวา น็อตเดิมทุกตัวไม่เคยถอดไม่เคยขยับรูกลมคมกริบ เบ้าโช้คเม็ดอาร์คแห้งสนิทสวยงาม แก้มขวาน็อตเดิมครับไม่เคยถอด ซับในเดิมหมดนะฮะ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามตัว อาร์ นี่คมๆเลยนะฮะ มองลงไปแชสซีผิวพรรณแห้งสนิทสวยงามนะคานหน้ารุ่นนี้ใช้เหล็กสีดำเดิมๆนะจ๊ะไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรนะครับ แก้มซ้ายมีถอดป่ะมีไหมไม่มีเดี๋ยวดูก่อน แก้มซ้าย ปั๊บไม่ถอดฮะน็อตเดิมนะ ไม่เคยถอดนะ โอเคถอดป่ะวะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนปั๊บปั๊บปั๊บ เดิมเดิมก็เดิมเดิมนะอ่ะแก้มซ้ายก็เดิมเดิมนะฮะซับในรูกลมคมกริบเบ้าโช้คแห้งสนิทสวยงามนะเม็ดอาร์คอยู่ครบแบตเตอรี่นะฮะถ้าเกินหกเดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยถ้าไม่เกินหกเดือนก็ไปตามนี้ซอกในน็อตเดิมหมดนะฮะไม่มีขยับไม่มีรอยถอดอะไรฝากระโปรงก็เดิมนะน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรนะกันร้อนยังสวยงามรูกลมคมกริบนะฮะรูกลมคมกริบแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะนะฝาแท้สลักโลโก้มาสด้าสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นเลยรูกลมคมกริบฝาโปรงน็อตเดิมไม่มีขยับอะไรนะฮะอ่ะ เครื่องกันหน่อย พี อี หนึ่งศูนย์ห้าสามศูนย์เจ็ดห้าอะไรวะเนี่ยห้าสามนะครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันไปเราได้เบาะไฟฟ้าด้วยนี่คนขับแล้วก็ memory สองจุดด้วยนะฮะก็สะดวกสบายเบาะไฟฟ้าแปดทิศทางมีด้านหลังให้ด้วยนะเนื้อเบาะที่เห็นนี่คือของเดิมโรงงานหมดทุกชิ้นเลยนะครับฟอกขึ้นมาแล้วสวยสภาพดีมากเพราะว่าไมล์แค่ ห้าหมื่น โลนะครับยังเนียนอยู่มากๆแผงประตูก็สวยเนียนใช้ได้กับไมล์แค่ ห้าหมื่น ได้ชุดเครื่องเสียงของ Bose ด้วย ฟิล์มได้ลามิน่าขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะครับ ด้านหลังขวาฟิล์มลามิน่าสวยๆแผงประตูด้านหลังก็จะสวยเป็นพิเศษนะครับการใช้งานก็จะน้อยกว่าด้านหน้าเนียนกริบฮะ เบาะด้านหลังยิ่งเนียนมากเลยนะฮะฟอกขึ้นมาแล้วโอ้โหสวยมากเป๊ะ เดิมสวยใสมากๆนะครับเป็นหนังแท้สีดำผสมกันได้สีน้ำตาลมีแอร์หลังด้วยเยี่ยมไปเลยหัวหมอนสามตำแหน่งรูติดตั้งคาร์ซีทตรงกลางเป็นที่เท้าแขนร่องวางแก้วน้ำนะครับมี ยู เอส บี ให้ด้วยนะ เยี่ยมไปเลย ด้านหลังก็เป็นงานพลาสติกสีดำมีถลอกเบาๆตามสไตล์รถท่องเที่ยวก็มีขนของกันบ้างมีไฟส่องสว่างด้านหลังให้ด้วยนะ แล้วก็มีแผ่นบังสายตามาให้นะ อันนี้ถอดเก็บไว้บ้านได้ถ้าไม่ชอบ มันพับได้นะ รุ่นนี้มันมีตัวดึงพับ อันนี้ผมชอบ เออเข้าท่าดี พับแล้วมันก็หล่นลงไปแบบนี้ อ่า โอเคนะ ฝั่งนี้จะฝืดๆหน่อยเป็นทุกคันอ้าวประมาณนี้แหละ อ่าพับลงไปแล้วเราก็มาขนของได้พอสมควรเลยนะฮะ ฝั่งซ้าย อ่า แผงประตูฮะ สวยเนียนใส ใช้ได้ ฟิล์มลามิน่ายังสวยดูดี เบาะพับอาจจะไม่ถึงกระราบมากนะ แต่ก็ลงได้เยอะอยู่ ตัวเบาะนี่พับแยก สาม ส่วนเลยนะฮะ มีที่เท้าแขนตรงกลาง มี ยู เอส บี ให้ สอง ช่องด้วยนะ เนื้อเบาะนี่เป็นอะไรที่สวยมากนะ เพราะว่าไมล์แค่ ห้าหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับ ประตูหน้าซ้ายฮะ สวยเนียนใส ฟิล์มลามิน่าก็สวย เบาะได้ไฟฟ้าคู่หน้าเลย แล้วเนื้อเบาะนี่ของเดิมโรงงานทุกชิ้นฟอกขึ้นมาสวยมากนะครับ เดี๋ยวไปลองขับกันนะ กุญแจแบบนี้ กุญแจสำรองมีให้ครบ ปุ่มสตาร์ทเช่นเดิม ไมล์ห้าหมื่นแปดพันโลนะครับ ถือว่าน้อยมากนะครับ กับรถไซส์นี้ส่วนใหญ่จะวิ่งกันเยอะ อันนี้วิ่งแค่ ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ อ่ะเปิดขึ้นมาก็มีบอกถึงคิวเช็คระยะให้เข้าไปศูนย์เช็คระยะ ก็เดี๋ยวรอตอนขายออก เดี๋ยวผมเอาเข้าศูนย์ให้แล้วกันนะ อันนี้ก็เตือนตามรอบตามเวลาเฉยๆ เปิดแอร์เดี๋ยวปิดฝาท้ายก่อนนะ ปิดฝาท้ายก่อนแอปได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะ นี่นะครับ แอร์กันต่อนะ แอร์เป็นดิจิตอลนะครับ ปรับความแรงได้เจ็ดระดับ ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้ มีไล่ฝ้าหน้าหลัง มีแอร์ auto ให้ ทิศทงทิศทางอะไรก็เป็นดิจิตอลหมดนะ อ่ะก็สะดวกสบายนะครับ คอนโซลด้านหน้ากันก่อน อย่างแรกเลยมันจะมีตัวมาตรวัดสะท้อนกระจกขึ้นมาบอกความเร็วเรานะฮะ ตรงนี้เราจะมองเห็นตัวความเร็วเลย ด้านหน้าฟิล์มลามิน่าก็ยังสวยดูดีขอบคุณเจ้าของเดิมนะ ได้ลำโพง Bose นะทั้งคันเลย ระบบเครื่องเสียงตัวท็อปให้ Bose มาเลยเยี่ยม คอนโซลสวยมากนะครับ เป็นสีดำนุ่มๆ soft touch เนียนกริบตัดกับวัสดุลายไม้ แล้วก็สีเงินไทเทเนียม โอ้โห ดูสมราคาจริงๆ หน้าจอมาน่ารักเลย สิบหกต่อเก้า แนวนอนนะ เจ้าของเดิมมีซื้อ Navigator เพิ่มมาให้เราขอบคุณมาก เป็นระบบสัมผัสซะด้วยนะอ่ากล้องหลังมีให้อยู่แล้วตามสเปคนะครับ มีให้เรียบร้อยนะ อันนี้ทำอะไร อ๋อ นี่ปรับความสว่างอ่าโอเค พร้อมเส้นกะระยะนะครับ ระบบความบันเทิงอื่นๆนะฮะ เราสามารถจะกดตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะปรับแป้นตรงนี้ก็ได้นะครับ ใครถนัดแบบไหนก็กดตามตรงนั้นเลยนะ ก็มี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Stitcher Bluetooth ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ครบครัน ด้านล่างเล่น ดี วี ดี ได้ด้วยนะครับ อ่ะ ตรงกลางด้านล่างก็เป็น power outlet นะครับ ตรงนี้ไว้วางของเล็กน้อย มี เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ด้วยนะ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ auto แบบดั้งเดิมนะไม่ใช่ ซี วี ที มันเกียร์หก speed ก็ขับสนุกนะครับ มี manual mode ให้นะ เพิ่มลดเกียร์ได้ มีโหมดการขับขี่แบบสปอร์ต ใครชอบอัตราเร่งมันๆ ก็น่าจะถูกใจ ตรงกลางมีร่องวางแก้วน้ำให้ ที่เท้าแขนเป็นหนังสีดำนุ่มๆเลื่อนไม่ได้ ด้านในมี เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี แล้วก็ power เอ่ออะไรเนี่ย เอส ดี card ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เออแค่นี้แหละนะ พวงมาลัยมี Adaptive Cruise Control ให้ด้วยนะ เยี่ยมไปเลย Multi Function มีครบรับสายโทรศัพท์เปลี่ยนเพลง โลโก้ยังสวยนะ วัสดุพวงมาลัยสวยมาก เนื้อพวงมาลัยเนียนกริบเนียนกริบนี่ไม่มีรอยอะไรเลย ปรับได้สี่ทิศทางลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังครบ กระจกไฟฟ้า สี่ บานได้ auto คนขับ หนึ่ง บาน central lock ใช้ได้กระจกข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้านะฮะ มี blind spot sensor ด้วยนะ มีปุ่ม iStart iStop ระบบช่วยเตือนออกนอกเลน ที ซี เอส on off park sensor แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ กระจกหลังตัดแสงสะท้อนอัตโนมัตินะครับ ด้านบนมีไฟให้คู่หนึ่งตรงกลางอีกหนึ่งดวงนะฮะ เป็นสวิตช์แบบสองทางก็คือร่วมก็ได้ แยกก็ได้นี่สะดวกสบายช่องเก็บแว่นก็มี ที่บังแดดเป็นผ้าสีเทา มีไฟส่องสว่างกับกระจกให้ด้วยนะ เพดานก็สวยนะครับ เป็นผ้าสีเทาสวยมากนะครับ ยังเนียนยังดูดี เก๊ะซ้ายมีอะไรให้เราไหม มีครับแฟ้ม มีแฟ้มให้นะฮะ คู่มือมีให้นะ เล่มบางน่ารักเชียวนะอ่ะสมุดเข้าศูนย์เช็คระยะ ก็ยังมีให้ด้วยนะครับ ออกรถนี่เห็นไหม เกือบจะคริสต์มาสธันวาอยู่แล้วเนี่ย ปี หกสิบ สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นตัวท็อปนะ สีขาวมุกด้วย Snowflake White Pearl เครื่องยนต์ พี อี หนึ่งศูนย์ห้าสามศูนย์เจ็ดห้าสาม ตัวถัง พี พี หนึ่ง เค เอฟ เอ ลงท้ายด้วย เอ็ม ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งหกหนึ่ง นะครับ เรื่องของการดูแล โอ้โห ยอดเยี่ยมบอกเลย นี่วิ่ง ห้าหมื่น ก็จริงแต่เข้าตลอดฮะ ไม่มีหลุดไม่มีขาดนะครับ เข้าตลอดทุกระยะเลยนะครับ ล่าสุดเพิ่งเข้ามาให้เราด้วย มิถุนายนนี่เอง ห้าหมื่นสี่พัน โลนะฮะ มาสด้าสุขุมวิทนะอ่าเดี๋ยวก่อนออกรถเราเข้ามาด้าใกล้ๆร้านเราให้ สำเนารถครับ โมเดลผลิตฮะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะ แต่เขาออกรถที่ธันวา สองพันสิบเจ็ด มาจดต้นปี สองพันสิบแปด เลย ป้ายกรุงเทพ ห้าห้าสาม เลขสวยด้วยนะครับ สีขาวเดิมโรงงานขาวมุกด้วยนะฮะ เลขตัวถัง พี พี หนึ่ง เค เอฟ เอ ลงท้ายด้วย เอ็ม ศูนย์ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหกหนึ่ง เครื่องยนต์ พี อี หนึ่งศูนย์ห้าสามศูนย์เจ็ดห้าสาม เบนซิน สี่สูบ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้า ลองขับกันดีกว่า อยู่ท่านี้ ก็โยกกันก่อน นะ อ่ะ อย่างแรกเลยเดี๋ยวถอยกันไปก่อนดีกว่านะครับ ถอยกันไปก่อน ก็มีกล้องหลังให้นะครับในตัว นะครับ อย่างหนึ่งที่ชอบคือมันเก็บเสียงรบกวนจากภายนอกได้ดีมาก เราอยู่ในนี้แบบว่าเราแทบจะไม่ได้ยินเสียงอะไรจากภายนอกเลยนะครับ เรียกว่าห้องโดยสารเขาเงียบมากๆ เครื่องก็นิ่งเงียบเดินเรียบแอร์เย็นสบายนะ อ่าพวงมาลัยก็โอเคนะฮะ แน่นๆ firm ๆ จับแล้วกระชับมั่นใจดี ไม่เบาจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้หนักจนเกินไป พอดีพอดี เครื่องยนต์เบนซิน สองพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้า โอ้โห ออกตัวพุ่งตามสไตล์ มาสด้า ซูมๆ ขับมันมากนะ ระบบเบรกอะไรก็ยังดีเยี่ยม ช่วงล่างแน่นนุ่มหนึบ นะปิด i start i stop ก่อนนะ ระบบนี้ผมไม่ค่อยชอบ อ่ะ วงเลี้ยวกันหน่อย เหมือนจะบานนะ ดูแล้วอาจจะบานๆหน่อยนะ อ่ะพ้นไหมเนี่ย พ้นไหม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 อ่ะยังพ้นอยู่ อ่ะโอเคนะ การกลับรถในพื้นที่แคบๆวงเลี้ยวก็โอเคพอใช้ได้นะฮะอาจจะไม่ได้แคบมากแต่ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้เลยแหละเนี่ยเห็นไหม โยกทีเดียวผ่านสบายๆนะไม่ต้องกระดึบนี่นะ อ่าโอเคผมว่าใช้ได้นะ เนื้อเสียวๆหน่อยก็โยกหน่อยแล้วกันอ่ะโอเคแล้วออปชั่นล้นๆแบบนี้นะฮะตัว Top SP แบบนี้แล้วไมล์แค่ ห้าหมื่น โลเนี่ยบอกเลยไม่ได้มาบ่อยๆแล้วตัวนี้ล้านห้ากว่าเนี่ยใช้ไปแค่ ห้าหมื่น โลวันนี้บอกเลยใครที่เล็งอยู่ถูกเกินครึ่งไปฟังราคากันไป Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ฮะตัวนี้เป็นตัวเบนซินท็อปเลยหรือว่า สองจุดศูนย์ SP ครับเป็นโมเดลใหม่แล้วนะฮะบอดี้ใหม่เลยโมเดลผลิตเนี่ยอาจจะปลายปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะเจ้าของมือแรกมือเดียวเขาออกธันวาปลายปีเกือบจะปีใหม่เลยจดทะเบียน สองพันสิบแปด มาด้วยค่าตัวรถใหม่ป้ายแดง หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่น บาทยังไม่รวมสีขาวมุกอีกหมื่นกว่าบาทนะฮะโอ้โหราคาล้านห้ากว่าเลยต้องบอกว่าเป็นนาทีทองของใครที่เป็นสาวก Mazda แล้วเล็งเจ้าตัวนี้อยู่เพราะวันนี้ราคานี่ลงมาเยอะมากๆปกติ Walk in ราคาหน้าร้านนะฮะเราขาย เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนี่ก็หายไปเกินครึ่งแล้วนะฮะและพิเศษยิ่งกว่าเดิมสำหรับคนดูคลิปนี้เลยซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทโอ้ยคุ้มมากๆนะฮะราคาถูกเกินครึ่งกับไมล์แค่ ห้าหมื่น โล นี่ตัวท็อปด้วยนะฮะ แล้วได้สีขาวมุกได้รถบ้าน มือแรกมือเดียว รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ ห้าหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ อ่ะ ฟรีดาวน์ได้นะ ถ้าเครดิตดี มี warranty ให้อีกด้วย รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถครับ ผมจะเอารถเข้าศูนย์ มาสด้า เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย ได้ตัวท็อปนะฮะ สองจุดศูนย์ SP ได้รถมือเดียวแล้วที่สำคัญ ห้าหมื่น โลไมล์แท้แน่นอน เพราะฉะนั้นใครที่เล็งอยู่ตอนเป็นป้ายแดงแล้วโอ้โห เอื้อมไม่ถึง วันนี้บอกเลยราคาลงมาถูกเกินครึ่ง อยู่ในจุดที่จับต้องได้ เพราะฉะนั้นอย่าช้ารีบ add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ไอ ดี Line at หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม